ห้า สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว แต่กำลังเติบโต คุณอาจจะเคยรู้สึกนะคะว่าเหมือนตัวเองเนี่ยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เส้นทางที่เคยมั่นใจก็ดูจะไม่มั่นใจแล้ว ความฝันที่เคยมีกลับดูห่างไกลเหลือเกิน ที่อยากชวนคุณค่ะมานั่งพักสักครู่ค่ะ แล้วก็ฟังกันนะคะว่าความรู้สึกแบบนี้ค่ะไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันอาจจะเป็น ห้า สัญญาณค่ะที่บอกว่าคุณกำลังเติบโตอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear TheBetter นะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกสับสนหมดแรงหรือไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยมาถูกทางไหม อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองไปนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้ค่ะ เดียจะทำให้คุณเห็นตัวเองในมุมใหม่ ที่คุณอาจจะยังไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ค่ะ ห้า สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวนะคะ แต่ว่าคุณกำลังจะเติบโตนะคะ สัญญาณแรกค่ะ หนึ่ง คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตค่ะ มีช่วงหนึ่งในชีวิตค่ะที่เรามักจะมีคำถามขึ้นมาว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันใช่จริงๆไหม นี่คือชีวิตที่เราเลือกหรือแค่ทำตามที่ใครคาดหวังหรือเปล่า และคำถามเหล่านี้ค่ะทำให้เรารู้สึกสับสนเหมือนเดินหลงทาง แต่เดียอยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าการตั้งคำถามชีวิตไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว ในทางจิตวิทยาพัฒนาตัวเองค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราหยุดทำอะไรตามอัตโนมัติ แล้วเริ่มกลับมาฟังเสียงภายในของตัวเองจริงๆ การตั้งคำถามแปลว่าคุณเริ่มกล้าเผชิญกับความจริง คุณเริ่มกล้ามองว่าสิ่งที่เคยพอใจค่ะ อาจไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป และเมื่อคุณเริ่มมองหาความหมายที่ลึกกว่าเดิม มากกว่าแค่เงินเดือน หรือคำชมจากคนอื่น ถ้าคุณกำลังรู้สึกสับสนกับเส้นทางเดิม นั่นคือสัญญาณว่าคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อเกิดความรู้สึกนี้ค่ะ มันอาจจะเจ็บปวดบ้างนะคะ เหนื่อยบ้าง แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันคือช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่แท้จริง ขอให้คุณเชื่อว่าค่ะ แม้ว่ายังจะไม่มีคำตอบในตอนนี้ แต่การที่เราเริ่มที่จะสงสัยในชีวิต เริ่มตั้งคำถามกับชีวิต คือความกล้ารูปแบบหนึ่งที่น่าภูมิใจมากที่สุดแล้วค่ะ สัญญาณที่สองค่ะ คือคุณรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับสิ่งที่เคยชอบ มีไหมคะวันหนึ่งที่คุณเนี่ยตื่นขึ้นมาเราก็พบว่าสิ่งที่เคยทำให้คุณตื่นเต้นมากๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่คุณเฉยชา งานที่คุณเคยหลงใหล คุณรู้สึกว่ามี passion กับมัน เคยคิดว่านี่แหละคือตัวตนของฉัน กลายเป็นความรู้สึกเหนื่อยหน่าย เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากทำงานนี้อีกต่อไปแล้ว กิจกรรมที่เคยสนุก กลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด คุณเคย enjoy กับมัน แต่ตอนนี้รู้สึกแบบไม่อยากทำ รู้สึกเฉยๆ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ หลายคนอาจจะตีความว่านี่คือสัญญาณของการหมดไฟหรือว่าความล้มเหลวในชีวิตตอนนี้หรือเปล่านะ แต่มุมมองของจิตวิทยาพัฒนาตัวเองค่ะ เดียอยากให้คุณมองอีกมุมว่ามันคือสัญญาณของการเติบโตภายใน การที่คุณเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนเดิมกับสิ่งเดิมๆ ไม่ได้แปลว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ดีนะคะ แต่มันอาจจะหมายความว่าตัวตนของคุณตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปค่ะ มันกำลังเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับตัวตนเดิมของคุณในเมื่อหลายปีก่อน คุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมที่หลงใหลในสิ่งเดิมค่ะ คนเราค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราหลงใหลได้ในชีวิต เพราะคุณได้เรียนรู้เติบโตผ่านประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมาในชีวิตนะคะ คนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอด คำเนี้ยมันไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ แล้วมันก็รวมไปถึงเรื่องของความชอบ passion ต่าง ๆ ในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เมื่อความรู้สึกความชอบของคุณเปลี่ยนไปค่ะ มันอาจจะแปลว่าคุณกำลังขยับเข้าใกล้ความต้องการที่แท้จริงของหัวใจของคุณตอนนี้ และนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณเลยค่ะ เราทุกคนค่ะมีวงจรการเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวเอง สิ่งที่เคยใช่ในอดีตค่ะ อาจจะไม่ใช่คำตอบชีวิตในตอนนี้ของคุณอีกต่อไปแล้ว ให้คุณลองเปิดใจให้กับความเปลี่ยนแปลงนั้นดูนะคะ เพราะบางครั้งค่ะ ความเบื่อ ความเฉย หรือความรู้สึกหมดไฟในใจของคุณอาจจะไม่ใช่จุดจบของสิ่งเก่าค่ะ แต่มันเป็นสัญญาณแรกค่ะ ของการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่ตรงกับตัวคุณมากขึ้น สัญญาณที่สาม คุณเหนื่อยง่ายกับสิ่งที่ไม่จริงใจ เมื่อเราเติบโตขึ้นจิตใจของเราก็เริ่มละเอียดอ่อนมากขึ้นค่ะ สิ่งที่เคยผ่านไปง่ายในอดีตอาจกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยล้าในวันนี้ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่จริงใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความจริงใจ งานที่ขาดความหมาย หรือเป้าหมายที่ไม่ตรงกับหัวใจ ความเหนื่อยง่ายนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายที่อ่อนล้า แต่เป็นการเหนื่อยล้าทางจิตใจแล้วก็อารมณ์ เพราะสมองและหัวใจของเราค่ะ เริ่มรู้สึกไม่สบายกับสิ่งที่ขัดกับความจริงภายใน มันเหมือนมีเสียงเล็กๆในใจเตือนขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเริ่มมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนจริง สิ่งไหนปลอม และคุณค่ะก็พร้อมที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นตัวตนของคุณในตอนนี้ การที่รู้จักปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ไม่จริงใจนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญของการเติบโตค่ะ เพราะคุณค่ะไม่จำเป็นต้องเหนื่อยล้าเพื่อรักษาความสัมพันธ์หรือว่าทำงานที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ แทนที่จะทนและยอมรับแบบเดิมๆค่ะ ให้คุณลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันอยากจะยืนหยัดและรักษาไว้จริงๆ การเหนื่อยหน่ายกับสิ่งไม่จริงใจนี้นะคะ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่จะช่วยนำทางให้คุณได้เดินไปสู่ชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจตัวเองมากขึ้นค่ะ สัญญาณที่สี่ คุณเริ่มยอมรับความเปราะบางของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ดูสับสนแล้วก็หลงทางเนี่ยค่ะ หลายคนเนี่ยมักจะรู้สึกว่าความเปราะบางคือจุดอ่อนที่เราต้องซ่อนมันไว้ แต่จริงๆแล้วการยอมรับกับความเปราะบางค่ะ คือก้าวแรกนะคะของความเข้มแข็งและการเติบโตอย่างแท้จริง เมื่อเรายอมรับค่ะว่าเราอ่อนแอ เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความเศร้า หรือความไม่แน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์เราอย่างนี้นะคะ เป็นคนเนี่ยแหละค่ะ การยอมรับความเปราะบางค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับตัวเองได้ลึกขึ้น และเข้าใจว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่กลับเป็นพลังที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะ การเปิดใจรับความเปราะบางเนี่ยหรือความอ่อนแอยังช่วยลดภาระความคาดหวังที่เรามักตั้งไว้กับตัวเอง ทำให้เรานะคะไม่ต้องพยายามที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เพราะมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้าในชีวิตง่ายค่ะ เพียงแค่เรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือหรือแบ่งปันความรู้สึกกับคนรอบข้าง ก็จะทำให้เรารู้สึกเบาสบายมากขึ้น เมื่อคุณเริ่มยอมรับและเห็นคุณค่าความเปราะบางของตัวเองนะคะ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตค่ะ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ การที่คุณร้องไห้เวลาที่คุณเหนื่อยนะคะ มันคือสัญญาณของความกล้าหาญทางอารมณ์ค่ะ ที่หลายคนมองข้าม คนที่เติบโตค่ะ จึงกล้ายอมรับว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีอารมณ์เศร้าเสียใจเหนื่อย เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาค่ะ สัญญาณที่ห้า คุณรู้สึกอยากเริ่มใหม่ แม้ยังไม่รู้ปลายทาง ในช่วงเวลาที่รู้สึกสับสนค่ะ แล้วก็หลงทางหลายคนก็จะคิดว่าการเริ่มใหม่เนี่ยต้องมีแผนที่ชัดเจน ต้องรู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน แต่จริงๆแล้ว การอยากเริ่มใหม่ค่ะ แม้ไม่รู้ปลายทางเนี่ย เป็นสัญญาณของความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะคะ และความหวังในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณเลยทีเดียว การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบค่ะ หรือต้องรู้ทุกขั้นตอนข้างหน้านะคะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการความ perfect เราอาจจะไม่ได้เริ่มอะไรเลยก็ได้ การที่เราไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันคือการเปิดใจยอมรับความไม่แน่นอนค่ะ และพร้อมที่จะเดินออกจากกรอบเดิมๆของเราที่อาจจะไม่เหมาะกับตัวเราอีกต่อไป นี่คือการเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองได้ค้นหาสิ่งใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ หรือแม้แต่มุมมองทัศนคติต่อชีวิตใหม่ด้วยนะคะ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไง คุณก็ยังจะเลือกเส้นทางนี้ค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกกลัวหรือกังวล แต่ให้จำไว้นะคะว่าเส้นทางที่ไม่ชัดเจนก็สามารถนำไปสู่จุดหมายที่คาดไม่ถึงและสวยงามกว่าที่คิดได้ค่ะ เพราะในระหว่างทางเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ปรับตัวและค้นพบตัวเองในมุมมองใหม่ๆ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณรู้สึกอยากเริ่มใหม่ แม้ยังไม่เห็นปลายทางที่ชัดเจนเนี่ย นั่นคือสัญญาณว่าคุณพร้อมจะก้าวออกจากอดีตที่อาจจะทำให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เดียอยากชวนคุณกล้าที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เปิดกว้างและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ การเติบโตเนี่ยมันไม่เคยเป็นเส้นตรงค่ะ คุณต้องจำข้อนี้ไว้ให้ดีค่ะ มันมีทางวกวนอาจจะแบบขรุขระบ้าง มีระหว่างทางเราต้องหยุดพักบ้าง และบางครั้งเราต้องหลงทางบ้าง แต่ทุกช่วงเวลาค่ะที่คุณซื่อสัตย์กับตัวของคุณเอง แม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบ แต่นั่นคือก้าวแรกของการที่คุณได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เดียแล้วก็ช่องนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณ แล้วก็อยู่ข้างคุณเสมอ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์นะคะ หรือว่าแชร์ประสบการณ์ของคุณมาในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ